จงปล่อยให้หมามันเห่าหอนไปและจงจำไว้เจ้าป่าที่น่าเกรงขามคำรามแค่ครั้งเดียวนะครับ
DJ Saven on the mix.
عليكم السلام. سلام عليكم.
ฟังกูนะ เพื่อนที่มีค่าไม่ใช่เพื่อนที่ร่ำรวย แต่เป็นเพื่อนที่จริงใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง กูฝากไว้ให้คิด
おめえがやったんだ。おめえがやったと分かって俺は。どうなんだこの野郎。
แต่สิบล้อหาเงินได้มากกว่ารถพี่ แต่รถพี่หาได้มากกว่าสิบล้อครับ โอ้โห ไม่เถียงนะฮะเมนนี้ ไปไม่เป็นเลย โอ้โห ยอมยอมยอม
ที่ไหนนี่คนที่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
คนที่ไหนเนี่ย
คนระยองฮิ
เฮ้ยทำไมเรายอมมีฮิ
อ้าวคำว่าฮิคำว่าจ้าจ๋าครับผม
ทะลึ่งหรือเปล่า
ไม่ทะลึ่ง
อย่างคิ้ว
คิ้วฮิ
เฮ้ยอย่างตา
ตาฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดูฮิ
เฮ้ยดูจ้า
ดูจ้า
นี่อะไร
จมูกฮิ
ไว้ทำอะไร
ดมฮิ
เฮ้ยดมจ้า
ดมจ้า
นี่อะไรอ่ะ
ปากฮิ
ในปากอ่ะ
ลิ้นฮิ
เอาไว้ทำอะไร
เลียฮิ
เฮ้ยเลียจ้า
เลียจ้า
1 2 3 4 5 6 6และอะไร
หกและอะไร ถูกไปหกหกแล้วก็เช็ดเลยเช็ดเช็ด <laughs> มุกนี่กูรู้ไอ้บ้า
7 8 9 9และอะไร
10
เอ้า9แล้วทำไมมึงไม่เดิน11 12 13 14 14และอะไร
15
เอ้ามึงไม่โง่นี่
ไอ้บ้านี่เล่นยังไงเนี่ย
พระอะไรที่ขาลอยไม่ถึงพื้น
อ๋อผ้าห่อ
พระผูกคอตาย พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระแก้ผ้าอาบน้ำ
พระรามหนึ่งพระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสอง
พระรามสามพระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสี่พระรามห้าพระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปดพระรามเก้าพระราม10
พระราม11
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
กำลังสร้าง
มึงขำทำไม พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระราม11พระโขนงพระประแดงพระเอกพระรองหมด
พระโล เหลือจนได้
การเรียนมันสับสนบนถนนเลยสับลอยเข้าซอยเลยสับยกล้อกระดกไปสุดซอยยกล้อให้หน้าไงดีกว่าเป็นควายที่เธอไม่รักที่มีแค่รถซื้อผัก การเรียนมันสับสนบนถนนเลยสับลอยเข้าซอยเลยสับยกล้อกระดกไปสุดซอยยกล้อให้หน้าไงดีกว่าเป็นควายที่เธอไม่รักที่มีแค่รถซื้อผัก ไม่แรงนักแต่รักจริง
ล้มกี่ครั้งเจ็บกี่หนกูจะทน18ฝน18ไฟบอดและไม่แต่หัวใจกูไม่พ่ายถุยถุยถุยไว้อุปสรรคที่ถาโถมมีแค่มือเปล่ากูพร้อมจะกำหมัดสนามรบต้องนอนตายบนเปลแม้ร่างกายต้องต่อสู้แบบทุลักทุเล รอยรินบอบช้ำทุก
ครูให้ผมติดศูนย์แต่ผมอ่ะ จะทำให้รถครูเข้าศูนย์เหมือนกันนะครับ ฝากไว้ให้ครูคิดนิดนึง